อีกแล้วครับท่าน งานอลังการงานสร้างเลยครับ เป็นทอยกดอก เป็นลาย เป็นลายอะไรครับเนี่ยเป็นลาย เอ่อเหมือนกับลายใบโพนะครับเหมือนกับลายใบโพดูสิครับ ดูด้านนี้ก็ได้มันเยอะหน่อย เห็นไหมครับเหมือนกับลายใบโพ จะว่ากระจังก็ใช่นะครับผมก็ไม่เคยเจอแล้วก็นานแล้วก็เลยลืมไปแล้วว่ามันมันเรียกอะไรก็เรียกว่า ลายใบโพแล้วกันนะครับ มีสี่เมตร ดิ้นทองทั้งหมด สี่เมตร มันจะใช้กันยังไงอ่ะ ตัดชุดได้ หนึ่ง ตัด แบ่งได้คนที่ ที่สนิทสนมกันอยากให้ใส่เหมือนกันกับอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ผ้าเป็นผ้าห่มผ้าพัน เวลาแต่งชุดครับเขาใช้พวกนี้เขาจะเหน็บเขาจะกลัดเขาจะ ยึด อันนั้นแต่อันนี้ผมไม่เป็นนะครับอันนี้ผมไม่เป็นนะครับดูเขาเฉยๆอันนี้สี่เมตร ผ้ามีน้ำหนัก ผ้ามีเนื้อมีน้ำหนักผ้าไหมนะครับไม่ใช่ผ้าฝ้าย ถามแล้วแพงไหมล่ะลุงชัยไม่แพงครับ สำหรับผ้าดีๆอย่างนี้จะไปแพงยังไงครับ สี่พันแปดร้อย เอง ต่อสองเมตร นะครับ เนี่ย สี่พันแปดร้อย ต่อสองเมตร สี่เมตร ก็ เก้าพันหกร้อย เท่านั้นเอง นะครับ ใส่แพงนิดนึงแต่ได้คุณภาพแล้วสวย ดีกว่าไหมครับ หมายเลขอะไร หมายเลขเป็นหมายเลข ต่อจากเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าหมายเลขอะไร แต่ว่าราคารู้แล้ว เอาอย่างนี้สิ ผมลืมสารภาพอีกแล้ว ยังไม่ได้ติดป้ายเลยเนี่ยยังไม่ได้ติดป้ายเลยปกติติดป้ายแล้วจะบอกคุณได้ ความที่รีบๆเพราะว่าผ้ามันเยอะวันนี้ต้องเอาอีกสามชุดให้เสร็จ อันนี้ปาเข้าไป บ่ายโมงนะครับจะเป็นลมอยู่แล้วยังไม่ได้กินข้าวนะครับเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวทำคนเดียวนะครับอย่าเพิ่งว่ากันนะครับเข้าไปดูที่ ภาพนิ่งหน้าจอเห็นแน่นอนครับว่าเป็นหมายเลขอะไรรหัสอะไรหรือส่ง จะคุยกับลุงชัยว่าผ้าวันนี้ วันเดือนปีนี้เท่านั้นก็รู้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีผืนเดียวต่อหนึ่งวันหรือสองวันมีเช้ามีบ่ายมีเย็นอะไรก็แล้วแต่ก็อ่านตามนั้นนะครับก็ต้องมีผิดมีพลาดกันบ้าง นะครับ สวยไหมครับ สีถูกต้องถูกตาต้องใจไหมอ่าเป็นเป็นดิ้นทองนะครับ สวยมากทีเดียว ก็ฝากไว้หน่อยสำหรับผ้าอย่างนี้ มันใครที่เก็บผ้าเหมาะเหมาะสำหรับอย่างนี้นะครับ ราคาบอกแล้วแต่หมายเลขดูที่หน้า ภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวผืนต่อไปเป็นผ้าเกาะเชิง สีซอฟต์ๆหน่อยสีเบาๆหน่อยนะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆลองดูสิครับว่าอันนี้สีเข้ม เดี๋ยวไปดูสีฟ้าอ่อนๆกันครับ ไปดูคลิปต่อไปกันครับ